สวัสดีครับมาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งได้เหมือนเดิมเลยนะครับจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับจะได้เห็นก่อนเขานะครับ อ่า อี พี นี้นะครับราคาห้าร้อยขึ้นไปนะครับมีตั้งแต่ราคาห้าร้อยขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมแล้วกันนะครับ มาองค์ที่หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งกับสองนี่เลย ห้าร้อยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเปียกทองนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเปียกทองนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ เช่นกันนะครับมีสององค์นะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับห้าร้อยบาทครับผม อ่านี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับนี่นะครับสวยทั้งคู่นะครับ นี่นะครับสวยทั้งคู่นะครับ นี่นะครับสวยทั้งคู่นะครับ บล็อกนิยมนะครับหน้าผากสี่เส้นนะครับนี่นะครับอ๋อเพิ่งจะสังเกตบล็อกนิยมนะครับหน้าผากสี่เส้นนะครับนี่นะครับ อ่าเปียกทองนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับรูปเต่านะครับนี่นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับไม่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับ เขียนว่าหมงนะครับ สิบแปด เค นะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสามนะครับห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับเป็นรูปเต่านะครับเบี้ยนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขสี่นะครับนี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขสี่นะครับ นี่นะครับเป็นเบี้ย นี่นะครับเป็นเบี้ยเปิดหน้าเปิดไอเปิดหลังนะครับนี่นะครับเขียนว่าหมงเหมือนกันนะครับ สิบแปด เค นะครับ นี่นะครับมีประหลอดอยู่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับนี่นะครับ ใครชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับขอรูปทางไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะครับพิมพ์โทรมาปิดได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้านะครับเป็นเทเป็นเทวรูปนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นศิลปะธราวดีนะครับเนื้อสำริดอมเขียวนะครับ นี่นะครับ ยาวอยู่นะครับ ความความสูงนะครับนี่นะครับสี่นิ้วนะครับความสูงนะครับโดยประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับสามนิ้วครึ่งนะครับ หน้ากว้างหนึ่งนิ้วนะครับความสูงสามนิ้วครึ่งนะครับเป็นสำริดอมเขียวนะครับ นี่นะครับดูเนื้อนะครับกรุก่อนเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับศิลปะทวารวดีนะครับ นี่นะครับ คลาสสิกมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ นี่นะครับเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่หกนะครับแต่เป็นศิลปะ อีกแบบหนึ่งนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นสำริดอมเขียวนะครับ เป็นศิลปะทวารวดีนะครับ นี่นะครับเทวรูปนะครับ โอ้โหเก่ามากนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้องค์ที่หกครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่ เจ็ดนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญพ่อฉุยนะครับห้าร้อยบาทนะครับจับขอบเงินนะครับ ลูกค้าท่านใดพร้อมโอนผมขอพร้อมโอนนะครับพอดีต้องการใช้ตังค์นะครับ ถ้าลูกค้าโอนได้ก็ขอโอนจะเป็นขอบพระคุณนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ ถ้าโอนไม่ได้ก็ปลายทางได้เหมือนเดิมครับไม่ว่าอะไรนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญพ่อฉุยนะครับเลี่ยมขอบเงินโบราณนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ เป็นเหรียญพ่อกั้นนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับเขียนก่อนองค์นี้องค์ที่แปด ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพ่อกั้นนะครับองค์นี้องค์ที่แปดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับคลาสสิกมากๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้าจะเป็นเหรียญพ่อกั้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพ่อกั้นเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับ นี่นะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์รัศมีเนื้อออกสำริดเลยนะครับ นี่นะครับ ผิวออกพายเงินเลยนะครับ เหมือนสำริดแก่เงินเลยนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ จับขอบเงินโบราณนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองก็ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ สุดคลาสสิกอีกหนึ่งเหรียญนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ อืม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ อ่า นี่ละกัน องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ เป็นกิ่งเนื้อเงินนะครับ ขอหนึ่งพันบาทนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเงินนะครับ ขอหนึ่งพันบาทนะครับ กำไรบางๆนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งจีนนะครับ เนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เอาแค่หนึ่งพันบาทเองนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ ดังกึดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ เนื้อเงินแท้นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ หนักอยู่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ อ่า สิบสี่ก็ขอหนึ่งพันบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งนะครับ วัดสุทัศน์หรือวัดบวรไม่แน่ใจนะครับ แต่ก้นตรงนี้เป็นเงินนะครับ ฐานเป็นเงิน ตรงนี้เป็น เป็นเหมือนแบบเป็นทองนะครับ นี่นะครับ เหมือนเป็นกระไหล่ทองนะครับ เหมือนเอาเนื้อเงินแล้วเขาไปทำกระไหล่ทองประมาณอย่างนั้นนะครับ เป็นสองกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ แต่ฐานเป็นตัวเงินนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ สวยนะครับ สวยมาก สวยจริงๆ ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับมาพร้อมเสือโคตรโคตรจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับขายไม่ออกก็กะไว้ใช้เองเลยนะครับนี่นะครับ เป็นรูปถ่ายซีเปียหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับมาพร้อมเสือนะครับโอ้โหขนาดนะครับ เท่าเหรียญบาทเลยนะครับนี่นะครับเท่าเหรียญบาทเลยนะครับขนาดนะครับนี่นะครับเทียบเท่าเหรียญบาทเลยนะครับ โอ้โหเสือยิ้มนะครับนี่นะครับ หืมดูดิครับ คลาสสิกเลยนะครับรอยลั่นของเขี้ยวนะครับนี่นะครับหืมเลี่ยมเดิมๆนะครับเจ้าของนะครับเอาแค่ หนึ่งพัน บาทเองนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับเสือหลวงพ่อปานนะครับขายไม่ได้ผมเก็บใช้องค์เนี้ย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกนะครับ องค์ที่สิบหกนี่เลย นี่นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับเพราะว่าดู โดนโดนมาแพงนะครับเอามาแพงนะครับดูดิครับเนี่ยต้องขาย หนึ่งพัน บาทนะครับดูลักนะครับนี่นะครับ อือหือ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับอ่า องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ มีสององค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทครับนี่นะครับ อ่าองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับขอ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ เป็นแหวนพระปิดตานะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าองค์ที่สิบแปดเอาแค่เจ็ดร้อยพอดีกว่าอ่าแบ่งปันราคาแบ่งปัน นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับเป็นแหวนนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ครับเป็นปิดตานะครับ ตีเข้าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเลยนะครับนี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ แปดไอเจ็ดร้อยบาทพอนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ด สิบแปด องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่เลย องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้หายากมากๆนะครับ เป็นพิมพ์นั่งสมาธิแล้วก็มีตาลปัตรนะครับ ขอแค่ หนึ่งพัน บาทเองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ โคตร โคตรคลาสสิกมากๆนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ มีตาลปัตรนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ อ้าว องค์ที่ยี่สิบเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ นั่งสมาธิมีตาลปัตรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ อื้อหือ นี่นะครับ ความเก่านะครับ ไม่เคยปาณีใครเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมเหรียญเนื้อเงินนะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแท้นะครับ นี่นะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ว่าเป็นเนื้อเงินแท้นะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพ่อเดิมแปดสองนะครับ เนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ สองสี่แปดสองนะครับ เนื้อเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ ห้าร้อย เอ้ย พันหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ พูดผิดถูกผิดขออภัยด้วยนะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินอีกเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เหรียญที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ สุดครูมากเลยนะครับ สุดคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ เก่าเป็นใยมุ้งเลยนะครับ สนิมแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดงนะครับ พอมาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะครับ แค่ค่าเลี่ยมก็ สองพัน แล้วนะครับ ยังไม่รวมค่าพลาสติก เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ ค่าพระเลยนะครับ โคตรคุ้มมากนะครับ องค์ใหญ่นะครับ หนาด้วยนะครับ เลี่ยม พระร่วงรางปืนเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่เลย องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นชุดหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งชุดนะครับ เอาแค่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ชุดหลวงพ่อกวยนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบห้านะครับ ขอแค่ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ มีสี่สีนะครับ มีสี่สีนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ เอาแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกก็เอาแค่ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิว มีกระไหล่เงินกระไหล่ทอง แล้วก็ทองแดงลมดำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ เอาแค่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาท เพราะมีห้าเหรียญนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญทองแดง ไอ้กระไหล่ทองหน้ากากกระไหล่เงิน กระไหล่เงินหน้ากากกระไหล่ทอง เหรียญทองแดง เหรียญตะกั่วนะครับ เหรียญทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญทองคำนะครับ ชุบทองเปียกทองนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ อ้อมี องค์เมื่อกี้ ลืมสมเด็จ ลืมสมเด็จ องค์ต่อไป องค์ที่ยี่สิบแปด นี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดสมเด็จยังมันนะ อ่าเอา แปดร้อยบาทพอเออนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับ ดูเนื้อนะครับขอแปดร้อยบาทพอนะครับนี่นะครับ ดูเลยครับดูเนื้อนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับมวลสารนะครับพิมพ์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ มีอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อนะครับ นี่นะครับเนื้อเป็นไตเป็นก้อนแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับแปดร้อยบาทนะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับแบ่งกันนะครับแบ่งกัน พอแบ่งกันลำกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับนี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับองค์ที่สามสิบนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับแปดร้อยบาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับแปดร้อยบาทนะครับดูเนื้อนะครับดูมวลสารนะครับสมเด็จโตนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับนี่นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ